สวัสดีวันนี้วันที่ 18 มีนาคม 2564 เวลาประมาณ 2 ทุ่ม 23 นาที อยู่กับผมช่อง Unbox 3389 วันนี้มีกล่องใหญ่เลย 2 กล่อง เป็นล้อคาร์บอนนะ ใช้ดีสั่งจาก Shopee ตอนนี้เอามาแค่ล้อหน้าก่อนนะ แต่ในกล่องมันจะมี ล้อหน้าล้อหลังล้อหน้าล้อหลัง อันนี้เป็น 2 ชุด2มาใส่2คัน แต่อันนี้จะของที่เคยใช้แล้วอ่ะ สั่งไอตอนนั้น walk in ไปซื้อ ที่ Good Bike พอดีไปภูกระดึงไปเที่ยวภูกระดึงเลยแวะไปไม่แวะหรอกโฉบไปประมาณ80 โล คือไม่มั่นใจออนไลน์เท่าไหร่ก็ไปซื้อ ทีนี้พอมันใช้ดีอ่ะ ทีเนี้ยมันใช้ดีปุ๊บ อันนี้มันเป็นขอบ50ก็ราคาเดียวกันตอนนั้นมันได้มา 8,900 มันเซลล์แล้วมันเป็นคู่สุดท้ายไปดีตอนนั้นไปซื้อที่ร้านเขาเป็นเงินสดไง ทีนี้ อันนี้เดี๋ยวมาดู ว่ามันจะเหมือนกันไหม อันนี้ผ่าน Shopee อ่ะผ่อนได้ 0% 10 เดือนแต่เขาคิด ค่าส่งนิดนึงว่า รวมใช้โค้ดส่วนลดอะไรมันก็ประมาณ 9,030 บาทอันหนึ่งคืออัน 9,090 บาทส่วนลดน้อย ผ่อน 0% 10 เดือนนะก็เดือน900 บาท ก็คุ้มอยู่ไม่ต้องวิ่งไปแล้ว <laughs> คือเคยวิ่งไปแล้วมั่นใจกับเฮียแกแชท กับเฮียเจ้าของแกก็เฮียการแก โอเคอยู่ ขายดีแล้วมันเหลือ2คู่สุดท้ายด้วยเป็นริมเบรกนะรุ่นนี้รุ่นบอกรุ่นใหม่ๆจะเป็นดิสเบรกแต่อันนี้ยังเป็นริมเบรกอยู่ เป็นล้อคาร์บอน SpeedX ดุมก็ SpeedX ไม่เสียเวลาเนี่ยเขาก็แพ็คมาเงี้ย วันก่อนแชทถามเข้าไปว่า มันใส่เฟืองแฝดได้ไหมผมใช้ชิมิโนะคาริสเฟืองแฝดไง ทีเนี้ยเขาก็เลยเหมือนกับว่าตอนแรกเขาจะขายแบบเหมือนว่าลูกค้าก็เลยให้แหวนรองมาต้องใช้แหวนรองนิดนึงแต่เหมือนไปดูที่รถมันมีแหวนรองอยู่เป็นล้อเก่าล้ออลู ก็อาจจะไม่ได้ใช้หรือว่าอาจจะเปลี่ยนตัวใหม่ใช้ไป ก็ไม่เสียเวลานะ นี่เขาจะมีแท็กมาข้างหลังเห็นแล้วมั้ง แล้วก็เปิดอะไรเนี่ยเขาใส่โค้ดใส่อะไรมาให้ เสียเวลาก็นี่เปิดเลย เป็นล้อคาร์บอนก็ต้องกรีดระวังหน่อยนะแต่เขาซีลมาดีอยู่นะ อันนี้เขาใช้ได้อยู่ มันจะไม่มียางนอกยางในแถม ซีลมาแค่ นี้ กล่องกันกระแทกอันนี้ขนส่งจะเป็นเคอรี่มั้ง สั่งประมาณวันจันทร์ตอนมืดมืดนะ ตอนแรกก็มีปัญหากับ Shopee อ่ะกดสอง เซตอ่ะมันไม่ได้ ก็โทรถาม เฮียเจ้าของร้านอะเฮียการอ่ะ เขาก็บอกว่า เดี๋ยวให้เช็คก่อนแล้วเขาไปลดน้ำหนักให้ น้ำหนักไอตัวพัสดุเนี่ย มันก็ยังไม่ได้ก็โทรถาม call center Shopee นะมันมี call center นะ Shopee ใครไม่เคยโทรก็ลองโทรดู เขาบอกว่าต้องสั่งทีละหนึ่งหนึ่งมันเป็นเงื่อนไขของขนส่งเขาเหมือนกับว่าเขาแทบไม่ได้อะไรอ่ะแต่เขาก็ได้อ่ะ100 กว่าบาทเนี้ยค่าขนส่งอ่ะแล้วก็ได้ยอดจาก พวกบัตรเครดิตไงแบงค์ นี่ก็แพ็คมาถือว่าโอเคนะ เห็นแบบไม่รู้เนี่ย ก็จะยกมาให้ดูทีละข้างนะ แต่จะไม่แกะหมดนะเดี๋ยวดูเอาอุปกรณ์เสริมนี่เขาจะมีแกนปลดมาด้วยให้ด้วยแบบเนี้ย กับข้างหลังเนี้ยเห็นป่ะไม่รู้ ซีลวดมันจะเป็นพีล่าแล้วนะมันจะเป็นแบบเป็นแบรนด์เป็นแอโร่ รูดลม ไหลดี แต่อันนี้เป็นขอบ38เลยผ้าเบรกเป็นผ้าเบรกคาร์บอนแล้วมีแถมให้ด้วย มีแกนปลดให้ กันปลดหน้ากันปลดหลังเป็นล้อริมเบรกนะ นี่มี แกบอกมีแถมมาจริง ไม่ได้ใส่เพิ่มนะอยู่ในนี้หรือว่าแกใส่แถมมาก็ไม่แน่ใจนะเพราะมันแกะได้เนี่ยแล้วแกเหมือนแพ็คอีกรอบนึงอะ เป็นตัวแหวนรอง เฟือง8นะถ้าเป็นเฟือง11ขึ้นไปไม่ต้อง Shimano 105 R 7000หรือว่า Ultegra R 8000อะไรเงี้ย ไม่ต้องใช้แหวนรอง ก็ น่าจะได้อยู่วางไว้นิดนึง ล้อก็ ใหม่นะครับใหม่แต่เขาเซลล์ล้างสต็อกเขาจะเปลี่ยนรุ่น ผ่านมาตรฐาน UCI แกะนิดนึง แกะยากนิดนึงเดี๋ยว ก็ซีลมันดีเนาะไม่โดน อะไรนะขนส่งก็กล่องเกิ่งก็ มีรอยนิดหน่อย ก็มาส่งที่ทำงานนะครับไม่ได้ส่งที่บ้าน เดี๋ยวผมจะประกอบกลับเพราะว่าพรุ่งนี้จะขนไป ให้ช่างเขาใส่ให้นะเพราะว่าใส่เองก็ใส่ได้แต่ ไม่ฝีมืออ่ะ มันให้ช่างที่เขาชำนาญดีกว่า เนี่ยมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้เลยนะ unbox ไปแล้ว คือมีความมั่นใจไงร้านนี้ ตอนแรกที่เราซื้อเราก็ไม่มั่นใจไงเราก็ต้อง walk in ก่อน แต่ถ้ามั่นใจร้านเขามีโปรไฟล์อะไรอย่างนี้ก็ดูเอาก็ได้ออนไลน์ เป็นล้อใหม่เลยนะเนี่ย มันจะเป็นขอบ38มันจะเล็กกว่า คือขี่เดี่ยวดี อันนี้ขี่กลุ่มดี ไหลดีต่างกันขี่ขึ้นเขาดีฝ่า แต่แรงเหวี่ยงมันจะน้อยฝ่าเงี้ย ส่วนใหญ่ก็ขี่เดี่ยวนะไม่ได้ขี่กลุ่ม ที่ลวดก็เป็นพีล่าเนี่ย ดูลงรูรอยก็ไม่มีรอยนะ ดูนิดนึงดูรอยนิดนึง เป็น SpeedX โม่เป็นนี่นะ ขอบก็เป็นขอบคาร์บอน ตัวนี้อาจจะเป็นตัวโชว์นะมีฝุ่นนิดนึงเนี่ย ก็ไม่ซีเรียสนะเพราะว่าล้อเซลล์ ถ้าถามว่าซื้อล้อดีๆไปเลยก็ ถ้าวิปก็อีโคก็14,000นะบางทีเซลล์ก็ยัง12,000 11,000พวก เทพๆหน่อยก็30,000 60,000 70,000ล้อเป็นแสนยังมีนะ แค่คู่เดียวนะ บางทีล้อไตอันนี้ใส่รถไตอันนี้ใส่เสือหมอบนะ ริมเบาะ ก็เนี่ยแหละ ก็ประมาณนี้ดูอีกคู่หนึ่งก่อน ก็ต้องวาง ไปแยกกันนิดนึง เวลาน่าจะเกินอยู่นะไปรีวิวใน Shopee ไม่ได้ถ้ามันเกิน 3 นาทีหรือเกินอะไรเนี่ยก็ไม่เป็นไรแล้ว ยาวๆไปเลย อันนี้เป็นโม่นี่นะ SpeedX อันนี้ก็โอเคอยู่ ก็ถือว่าเป็นล้อใหม่นะครับ น้ำหนักรวมกันก็ประมาณ 1.5 ฝ่า ยังไม่รวมรางยางนะสองข้าง ไม่รวมแกนปลด ถ้าตัว 50จะ 1.6 ฝ่าของจะหนาฝ่า อ๋อตัวนี้ก็เป็นพีล่าแล้วตัวนี้ก็เป็น อ๋อตัวนี้มันเป็นพีล่าตัวนี้ไม่ใช่พีล่า ไม่แน่ใจตัวนี้มันเป็นแบบกลม แบนกึ่งกลมอ่ะเป็นกลม เขาไม่ aero เท่าตัวนี้นะ แต่ก็ใช้ได้หรือว่าเราจะไปเปลี่ยนเป็น aero ก็ได้ด้านหลังอ่ะ ที่ลวดมันไม่เหมือนกันนะ <laughs> ก็แล้วแต่นะ มันจะต้านลมขึ้นมาอีกนิดนึงนะเป็นที่ลวดกลมเนี่ย ถ้าใครไม่ได้ปั่นจักรยานก็ไม่รู้ ก็ จบการรีวิวก่อนแล้วกัน กล่องหนึ่งเดี๋ยวอีกกล่องหนึ่งค่อย อีกคลิปหนึ่งถ้าสนใจก็ตามไปดูเป็น EP 2แล้วกันอันนี้ EP 1ก็โอเคอยู่ล้อ ของเขิง เดี๋ยวให้ช่างประกอบขออนุญาตวางก่อน โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยช่อง แกะกล่อง3389หรือ Unbox 3389โอเคสวัสดีครับขอบคุณครับ